สวัสดีค่ะเพื่อน วันนี้อ่าฝนหยุดตกแล้วนะคะ พายุมาไม่ถึง มาแบบปรอยๆนะ มาไม่ถึงนิกาตะ มานิดเดียวนะ ห่างๆ ก็ตอนนี้ก็หยุดตกแล้วก็เลยมาเข้าสวนนะคะ นี่ <laughs> ดูเพื่อนๆดู อันนี้บวบ บวบมันยังออกดอกอีกเฉยเลยนะเพื่อน นี่นะ แต่ว่าเดี๋ยวก็คงแบบช็อกตายแล้วล่ะ ตอนมันหนาวนะ ถ้าอากาศยังร้อนอยู่มันก็ยังยังออกดอกไปเรื่อยๆ นี่น่าจะเป็นชุดที่สามแล้วเนาะ ดอกดู ดอกสวยดีนะ ยอดพริกก็แดงเยอะแล้วนะคะ นี่แดงเยอะมากเลย เห็นไหมคะ เก็บไปเมื่อวันวันไหนอะ ไม่กี่วันเองเนี่ยนะคะ ตอนนี้มันเริ่มแบบแดงเร็วอะ เดี๋ยวต้องมาเก็บนะ ส่งลูกค้า นี่ค่ะ ก็วันนี้ก็น่าจะเก็บได้ ตอนแรกคิดว่ามันจะไม่แดงเยอะขนาดนี้นะ นี่บวบค่ะ บวบนี่นะ แต่กันว่าช่วงนี้รสชาติมันจะไม่ค่อยอร่อยอะ ไม่ค่อยอร่อยเหมือนตอนหน้าร้อนนะ ไม่รู้มันเป็นเพราะอะไรนะ นี่ จริงๆนะ คือลองกินดูแล้วอะ เหมือนแตงโมเหมือนกัน มันไม่อร่อยเหมือนตอนหน้าร้อนนะ แล้วก็ปลายๆอะปลายๆหน้าร้อนอะนะ พอเข้าเดือนกันยาปั๊บรสชาติกันว่ารสชาติมันเปลี่ยนไปมากเลยอะนะ มันจืดๆ แต่ลุงก็ว่าเหมือนเดิม แต่กันว่าคือเราความรู้สึกเราไง นี่พริกนะ พริกก็เดี๋ยวมาเก็บค่ะ เก็บส่งลูกค้า ตอนนี้ลุงก็กำลังทำแปลงผักอยู่นะ อันนี้ก็เป็นเผือก เผือกที่เราถอนกล้าไป ถอนแล้วก็ตัดต้นไปเรียบร้อยนะคะ ตัดต้นให้มันเหลือแค่ต้นเดียวอะมะเขือ มะเขือไม่ได้มาหลายวัน เดี๋ยวต้องเก็บส่งลูกค้าด้วยอันเนี้ยเนาะ ต้องรีบเก็บไป เดี๋ยววันนี้จะเก็บละ วันนี้เก็บมะเขือดีกว่า ไม่ได้เก็บมะเขือ ให้เพื่อนๆดูเนาะ เอามะเขือ มะเขือปีนี้นะ นี่เห็นไหมสวยๆ ดกดีอ่ะ นี่เก็บไปหลายรอบละ นี่นะ ไปหลายรอบ กะเพราก็ยังไม่ได้มาตัดนะ ดอกเต็มเลย ดอกก็ไม่ค่อยแก่เท่าไหร่นะ มันจะแก่หรือเปล่าไม่รู้ เหมือนดอกไม่แก่เลยอ่ะ อ่า ไอ้ตรงนั้นที่ดอกที่เอาไว้ให้มันดอกแก่ๆเนาะ คือไม่ตัดตั้งแต่แรก มันก็ยังไม่เป็นน้ำตาลเลย ถ้าไม่เป็นก็ไม่เป็นไร เราก็ซื้อเม็ดมาใหม่เนาะ ไปอันนี้ก็เอ่อไปตัดแล้วก็เลาะๆ ดึงๆเอากะเพราใบๆเล็กๆมันจะหอมอยู่นะ ใบแก่ๆไม่ได้แก่เหลืองนะ แบบคล้ายๆกะเพราบ้านอะนะคะ นุ้นแมงลักก็นี่แล้วนะคะ หญ้าเต็มเลย อันนู้นก็เอ่อ ถั่วนะลุงบอกว่าไม่ต้องไม่ต้องดึงแล้วถ้าดึงแล้วต้นมันจะตายก็ปล่อยไว้งั้นแหละก็มาเกี่ยวเกี่ยวตัดข้างบนออกบ้าง เดี๋ยวเราไปดู ผัก เมืองหนาว นี่นะคะเพื่อน เดินข้ามไปเลย คอนนิจิวะ เขาเรียกว่าอะไรอันนี้อะไร
タイヤ、タイヤ。
อ๋อเราปลูกเองแหละจำไม่ได้
あ、どうにする。
ผักผักกาดนะ ผักกาดที่เขาคนญี่ปุ่นเอาไปดองอ่ะคล้ายๆผักกาดเขียวอันนู้นก็เป็น ผักกาดขาวผักกาดขาวกำลังไอ้นี่เลย กำลังเบี้ยเลยเบี้ยแบบนี้ก็เวลาเราถอนแยกออกก็ เอาไปกินก็ได้ นะกินกับลาบอร่อยๆเหมือนอ่าผักกาดหินบ้านเราเรียกผักกาดหินปะ อืม แล้วก็หัวไชเท้าได้กองวะ
大根はそこに生えてるのはもうな
ฮะ
それ。
เดี๋ยวเราไปดูผักกาดขาวก่อนสวนผักหน้าหนาวของเรา เยอะอยู่เหมือนกันนะเนี่ย นี่เอ๊ะ เดี๋ยวก่อนอันนี้อันนี้เหรอกดทิจิกดชิ
大根はこれ頃ない。
โอ้ก็เลย <laughs> อันนี้อันนี้
あれはね、長野県の野沢菜。
เนี่ย หัวไชเท้าโอ้สวยอยู่นะ ถ้าทางจะสวยอยู่อะ ปลูกแบบไม่ใช่พลาสติกแบบนี้ก็บรรยากาศเหมือนบ้านเราแหละ นะ ว่ามันเป็นผักไอเป็นพืชแบบหัวอย่างเงี้ย นะ
出てこない。
อันนี้เป็นผักอะไรนะผักกาดขาวเหรอ
臭い。
แต่ว่าไม่ออกนะ สงสัยคนละพันธุ์อะโนเบซิโนชิริกะอาสโก ใช่ไหม น่าจะเป็นคนละพันธุ์
こことここは白菜。
นี่ผักกาดขาวผักกาดขาวแต่ไม่ขึ้นน่าจะเป็นคนละพันธุ์แหละขึ้นหลังหรือเปล่าเห็นต้นเล็กๆแหละแต่ตรงนู้นก็ผักกาดขาว อันนี้หัวไชเท้าหัวไชเท้าโอเคเดี๋ยวเรามาถอนกัน เนาะ ให้ลุงปลูกไปเดี๋ยวเราไปเก็บมะเขือ มา นี่มะเขือตรงนี้ก็มีนะเดี๋ยวเราต้องเก็บมะเขือแล้วล่ะ สวยๆทั้งนั้นเลยอ่ะ วันนี้น่าจะได้หลายกิโลอยู่นะ โอ้ขับรถแบบ ไอ้นั่นกันใหญ่เลย มอไซค์อ่ะ แคมปิ้งกันใหญ่เลย อืมอันนี้ก็กำลังโอเคนะ มะเขือช่วงนี้ก็จะอร่อยอยู่นะ มัน เริ่มจะเข้าหน้าหนาวแล้วมันจะไม่หวานเท่าไหร่ ออกหวาน เก็บไปเลย เอโตเดสเนี่ยโคเรอันนี้ใหญ่เอาไว้เก็บเอาไว้เอาเม็ดนะ เดี๋ยวเก็บไปหมดเลยก็ นี่สวยมากเลยเห็นไหม มะเขือสวยๆปีนี้นะ จริงๆนะ คือที่ตายไป ก็เยอะนะแต่ที่รอดนี่คือแบบสวยๆมากเลยอ่ะนี่ เห็นไหมมะเขือสวยนะคะ มะเขือสวย นี่ตรงนี้อีก เอาออกก่อน เพราะว่าใบมันปิดเนี่ยเวลาเราไปจับแล้วเราตัด เคยตัดนิ้วด้วยนะตัดนิ้วเราเนี่ยแหละ เจ็บเลยวิ่งรีบวิ่งกลับบ้านแทบไม่ทันนะเลือดออก นี่ ดูลูกนี้ลูกนี้ลูกนี้โอ้โห กำลังกำลังงามๆเลย นี่ โอ้โห นี่ค่ะเดี๋ยวเรามาตัดตรงนี้กัน แถวนี้ประมาณเกือบสิบต้นนะ ต้นก็เริ่มเหลืองแล้วล่ะ เพราะว่าเดือนปลายเดือนกันยาแล้วเนาะ สิบต้นนะ นี่ต้นนี้แบบ ต้นเตี้ยๆเนาะ ปีนี้ต้นเขาไม่สูงมากแต่ดกนะ ดกนะ นี่ก็ตัดไปเลยไม่รอหรอก นี่ค่ะคือ ปีนี้กินมะเขือเยอะมากกินเองอะ่ะ เพราะว่า ชอบกินมะเขือดิบอะ กับพวกอาหารไทยอะอาหารอะไรเงี้ย ชอบกินมะเขือดิบค่ะ เดี๋ยวจะเก็บไว้กินหน้าหนาว นิดหน่อย เพราะว่าเก็บไว้แบบสุกๆแล้วก็ไม่ค่อยได้กินนะ แกงเผ็ดแกงเขียวหวานอะไรเงี้ยก็ส่วนมากก็จะแกงไว้เลยอะ แกงไว้แบบว่า สำเร็จแล้วก็แช่ฟิตไปเลยเนาะ ไว้เลย อืม แล้วก็มาเก็บพริกต่อนะคะ เพียบเลย